วันนี้แมวไม่มาเลยมาที่กอบกลับมาไปเลยเปิดประตูวิ่งแจ้นเลย
ใคร
แมวกอกนั่นแหละ
วิ่งไปไหน
วิ่งไปทางหน้าบ้านนู่น
ทำไมไม่จับมันนะรู้ว่ามันวิ่งอ่ะ
ไม่รู้ว่าอยู่ในห้องอ่ะเราเปิดประตูไม่รู้อยู่ในห้อง มันวิ่งเลยโอ้โห ไอ้ห่านี่ไม่ไหวแล้ว อากาศร้อนเลย
โอ้ย ร้อนครับ
เขาไปขายของช่วยพระอาจารย์เลย
ใคร
แม่
ไม่รู้อะ
ไปคิดกัน
กิ๊กไม่อยู่
คิดไปไหน
มันไปเที่ยว
ไม่ไปครับ
ไม่ไปอะไรมันไปแล้วอะ
ไปกับใคร
กฐิน
ฮะ
กฐิน
อาทิตย์ไม่ขายก๋วยเตี๋ยวได้หรอ
อืมน่าไปรู้เรื่องจริงๆเนาะ
จะไปทำไมนะกินจะไปทำไม
ใครสวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งช่องลูกกอกด้วยนะครับ แต่สักพันสองพันสามพันเร็วๆเด้อใครเข้ามาแล้วอย่าข้ามโฆษณาดูให้จบคลิป ใครดูไม่ใครดูแล้วจบคลิปใครไม่ข้ามโฆษณาขอรวยรวยรวย รวยตลอดไปรวยตลอดปีเด้อรวย ตลอด มากินเส้นเล็กเนื้อเปื่อยลูกชิ้นเอ็นนะครับ อาหารยามเย็น
ผมคิดว่างงเหมือนกันเลย
เนื้อเปื่อย ลูกชิ้นเอ็น น้ำมันร้อนนะเนี่ย
ใครขายของคนหนึ่งก็ เป็นคนหน้าใหม่ขายของคนหนึ่งนี่หว่า
อะไรนะ
คนมาขายของหน้าใหม่คนหนึ่งนี่หว่า ใครอะ
ใครขายของ
ใครเห็นขายของหน้าบ้านเนี่ยใครคนใหม่มามาใหม่คนหนึ่ง ผู้สาว มาขายของหน้าใหม่คนหนึ่งเห็นน่ะ
สาวหน่อย
อ๋อผมไม่เห็นนะกอบ
มันจะเพื่อนกวาง
ไม่ใช่ผู้สาวเลย
หอมนี่เพื่อเตะแต่หน้าแหละ
ทำอะไร
หอมหอมก็แปลว่าหอมแหละ วันนี้ทำก๋วยเตี๋ยว อาจารย์กินนะเนี่ย
ฮะ
วันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวอาจารย์กินเอง
กอกละ
เออ บอกทำเลยทำเลย แม่งบอกให้ทำทำเลยทำเลยก็ก็เลยทำกินเลย
ทำเป็นไหมเนาะ
ก็ไม่เป็นเป็นเลยแหละเปิดแก๊สแรงๆขยับเส้นที่เราต้องการ ใส่ชิ้นหกลูก
เขาใส่สีลูกซักเขาหกลูกเลย
อืมเนื้อเปื่อย
เขาก็ขาดทุนก็
เนื้อเปื่อยประมาณหกชิ้น
โอ้ใส่เนื้อเยอะแยะของเขาเขาขาดทุนก็
เอ้า
ใส่เยอะขนาดนั้นเขาก็ขาดทุนก็
แล้วบอกให้ทำทำไม่ทำอ่ะบอกให้ทำเองทำเองก็เลยทำกินเลย ไม่เอาตังค์อีกบาป
โอ้ต้องเอาตังค์ให้เขา เขาลงทุนไม่ได้หรอก แต่แม่ขายลูกชิ้นที่แม่เอาตังค์กับเขาเนาะ เขาไม่เอาตังค์อย่าไปกินกับเขาอีกนะ
ขอตังค์มาเดตนะ
โอ้ยตลาดมีตังค์มันเถอะวะ ช่วงนี้ตลาดเข้าวิกฤตเลย
เอาบอกวันนี้จะให้ตังค์วันนั้นก็ให้ตังค์แล้วก็หลงดีใจ
มันหมดเนาะนี่เราไม่นึกว่ามันจะหมดเนาะ
หลงดีใจอ่ะรู้เปล่ามา ก็จะเอาตังค์ไว้กินอะไรหน่อยอด
นึกว่ามันจะไม่เหลือมันจะน่าจะเหลือไม่เหลือ
บอกเมาด้วยเด้อเมา กูให้แบ่งคนนี้ร้อยมึงเอาไปร้อยทำไมตอนน้าไม่พูดอย่างนั้นนะ
มันเอาค่าจ้างมันดิ
ค่าจ้างแพงเกินสองร้อย
ค่าจ้างฉีดยามัน สองร้อยห้าสิบมันของฉีดยา ซื้อน้ำมันให้อีกห้าสิบบาท สามร้อยตัวนี้
กลัวคัน กินก๋วยเตี๋ยวก่อน เส้นเล็ก เขาบอกทำให้ตาหน้ากินด้วยกอกก็บอกตาหน้ากินข้าวแล้วเลยไม่ได้ทำให้กิน
โอ้ยตาหน้าไม่กินนะก๋วยเตี๋ยวตาหน้าไม่ชอบกิน
ทำไมอ่ะ
อย่าเอาไม้ตาหน้ากินนะ
ทำไม
เดี๋ยวแตงซื้อมาตาหน้าจะไม่กินสักครั้งเลย ก๋วยเตี๋ยวเย็นน่ะ เกาเหลาก็ยังไม่กินเลย หากินผักกินหญ้าไป
วันนี้ไปไหนมาทั้งวันแล้วอะ
เขาไปฉีดยาข้าว ไปฉีดยาฆ่าหญ้า
ใครมารับ
แม่มาหรือ
หึ
เมื่อกี้เสียงแม่มาหรือ
ไม่รู้ แม่ไม่อยู่ด้วย
แม่ไปอยู่ให้ปิดประตูนั่นน่ะ กิ๊กเหรอ
อีกกวาง
ไอ้ถ้ากิ๊กไม่อยู่ไม่ได้แล้วนะกวางไปแล้ววันนี้
แม่ไปขายก๋วยเตี๋ยวช่วยอาจารย์
แม่ยังไม่ได้ไป แม่ไปมืดนั่นแหละ ไอเดียวน่าจะมาไหม
ไอเดียวพาเมียมันไปเที่ยว
ไปเที่ยวไหน
ลพบุรี
เช้าเนี่ย
อืม
อ๋อ พรุ่งนี้มันก็มา เด็กค้างคืนโน้นนี่อย่างนั้นน่ะ
อืม
ไปค้างคืนไหม
อืม ไป กลับ ค้างไม่ได้มันต้องขายก๋วยเตี๋ยวว่ามันต้องขายอะไรนะขายของ มันไปลงรถ
ไปลงรถ
อืม มันอยากไปลงรถรถคันใหม่มัน
นะ
พามันพาเมียมันไปบ้านแม่ยายมัน
ไปเรือ
อืม มันชวนกอกไปแต่กอกไม่ไป
โอ้เขาไม่ชวนไปแล้วกอกอะ
ทำไมไม่ควรนะ
ชวนไปทำไมพูดเรื่องมาก
ฮะ
กอกเรื่องมาก
อะไรก็ชวนกอกไป
กอกยังไม่รู้ว่ากอกเรื่องมากเลย
แม่งกันหินอีกแม่งกอกไปไอเดียวกอกไปสมชายกอกไป จะชวนอะไรกูนักหนาวะบอกไม่ไปไม่ไป
ไม่เชื่อ เขากลัวกอกไปเขาโน่นแล้วก็ขี่เข้าไปนาหนัก อ้อมไปโน่นเลย เห็นไปทั้งทางบ่อว่าง เช้าเนี่ย เขาไม่มาทางตลาดนี่หรอก อะไรมันคันตูดคนดากมันนั่นเลยเด้อ
ฮะ
คันตูดคันดากมันนั่นเลยเด้อ
ว่างไหม
เอ้ายาที่กอกเอามาไปไว้ไหนวะ
ไม่รู้
ยาแก้คันน่ะ เขาไม่ให้กอกมาเหรอ ทาดีนะกอก ลุงนาค คันตูดทาทีเดียวหายเลยอ่ะ
อ่ะน้องยากลับหน่อย
บอกว่าเอายานั้นไว้แต่ทาไม่เชื่อ ไม่ขอเขาอ่ะ อย่าไปเกามาก เดี๋ยวตูดก็ทะลุหมดแล้ว
เกาหน่อยคันก่อน
พูดพูดก็พูดเถอะ จ้างลุงนาถเกาห้าสิบบาทลุงนาถยังไม่เอาเลยวะ
จ้างร้อยนึงไป
กลัวลุงนาถกลัวจับขี้กอกอ่ะ ตายอีกไปเที่ยวทุกวันทุกวันยังไงวะเนี่ย เอาเงินไหนไปเที่ยวเนี่ย
เที่ยวไหนอ่ะ
เอาก็บอกว่ามันเป็นกำแพงไปไหนทุกวัน
ขาย
อีกอะ
ไปพิโลก
ไปพิษณุโลก
เออ
ไปกับใครไปน้องทีนี้
จะไปกิน
ไปทำไมน้องทีนะ
ไม่รู้มัน
อะไรวะ หายเลย มันจะเรื่องไปเที่ยวกัน เกงหลุด
ก็พาขับมาเลยขอดูคำ
กางเกงหลุดเดี๋ยวจะถ่ายให้กอกไปได้คลิปจังหน่อย กอกเขาไม่ให้ถ่ายได้คลิปเหมือนเขา เย็บไปเยอะไรวะใหญ่นั่นโอ้โห เปิด หนีแค่แบบว่าแบบแบบไล่คลิปเป็นล้านล้านเลย
เอออย่าพูดเยอะหันหันหันหน้ามานี่ดูหันเลย
นี่เด้เปิดอยู่นี่ไม่เห็นเลย นะ แล้วใหญ่อะไรวะเดี๋ยว มาดามเพียบนะโอ้โหเป็นล้านคลิปเลย คนฟ้อนเฉยๆ ฟ้อนดีฟ้อนงามอะไรอย่างนั้นมาดามเพียบ นะหุ่นดีนะคนหุ่นดี คนหุ่นดีก็เขาก็ ดูที่มัน คน กอกดูกอกกินข้าวคำทองคำปั้นนี่ เขาจะดูกอกทำไม กินก๋วยเตี๋ยวเฉยๆ อ้าว ไม่มีคนอยู่เลยหนูปิดไฟจะปิดเห็นไหมไม่ปิดไฟแล้วเนี่ย ทำไมไม่ปิดไฟกันเนี่ย แสดงว่าเขาไม่อยู่กันเนี่ย
พูดกับใครอ่ะ
เขาเปิดไฟไว้คนไม่อยู่แล้ว ถ้าเขาเปิดไฟไว้คนไม่อยู่ ถ้าเขาปิดไฟก็อยู่ กอกจักจะเอาลงมาทำไม
ลงอะไร
เนี่ย เขานั่งแค่ของเจ้าของเขาปูใหม่ยากลำบากไหม ไม่ คิดไม่คิดเลยว่า เขาปูใหม่ทุกครั้งนะเนี่ยพอกอกไปแม่ก็ปูใหม่ปูใหม่เลย แม่กดจะมาเมื่อกี้ก็จะมาสามทุ่ม
แม่ไม่อยู่เอาไม่
แม่ไปไหน
ไปเที่ยวกับเขา
ไปเที่ยวกันที่ถิน
อืม
เอ้ากิ๊กอยู่อยู่กับใครฮะ
ใคร
กิ๊กอยู่กับใคร
คิดก็อยู่กับใครมันก็ไปด้วยไง
อืมมันปิดประตูเมื่อกี้เนี่ย ประตูกิ๊กก็เหรอ ออกไปปิดไฟให้เลยเด้อ กิ๊กมันปิดประตูเมื่อกี้นี่จะไปได้ยังไง เมื่อกี้กับแม่เมื่อกี้เนี่ยสองคนนี้
วันนี้เหนื่อยทั้งวันเลย
กอบเหนื่อยไปเรื่อย
ขายของทั้งวันเลยนะ
โอ้ยอย่าหัวเราะวะ เห็นนั่งโคโบอยู่หน้าบ้าน
งานบ้านอะไรขาย
ไอ้นั่นให้เป็นอะไรก็ไม่รู้
มารวย
แม่
อ้าว
วันไหนมา แม่พูดก็พูดเถอะ น้ำไม่เดือดเลยวะ
ทำไม
อาจารย์ไทยทำไม
ทำไมไม่เดือดอ่ะ ของแข็ง
ก้อนเป็นแข็งอย่างเงี้ยเพื่อนเล็ก
นี่อ่ะ
เพื่อนเล็ก
ไม่ตีน้ำมันนะดิ มา มาล้างแผล
หลังไผ่ไปไหน
กิ๊กมันจะช่วยอาจารย์แป๊บนึง
แม่ก็แม่ก็ไปอีก
เออไปอยู่เป็นเพื่อนน้องกันเนาะ มาเดี๋ยวมาเอามากินอะไร
มื้อนี้นะเดี๋ยวผมมาเหมือนเด็ก
มันจะไปมาเออบอกเดี๋ยวว่ามาขายจะเจ้าขึ้นไปอย่างข้างเทิงงูมันย้านกันจังนะ
ยาอี้อย่างแบบนี้ขึ้นออกมานะคุณ
มันดังก๊อกก๊อกมันแล่นไปเบิ้งไม่เห็นคนเอาไปเห็นคนกูก็เลยขึ้นไป
เอ้า ก็บ้าก็บ้า
มันย้านสองคนมันเห็นของอยู่ข้างล่างขึ้นไปอีกสงสัยเป็นลุงละมั้งวะ
เอ
ไปก็แม่นแท้ๆมันตามเจ้าขึ้นไปอะ
้ยคนนี้อย่างเดียว ผีไปดังก็กอกเด็กว่าตัวเด็กโอ้ยคนนี้
ลุงละมั้งไปเบิ้งก่อนมา มาก่อนเดี๋ยวค่อย
กินก่อน ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งช่องลูกกอกด้วยนะครับ ดูให้จบคลิปอย่าข้ามโฆษณานะครับใครทำแล้วขอรวยรวยรวย เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่รวยตลอดไปรวยตลอดปี ดูให้ผมถึงถึงสี่พันชั่วโมงเร็วๆเด้อผมจะได้มีเงินเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะ สาธุ